สวัสดีครับพบกับเรานะครับในช่อง
ไป ไอ้พี่เกี่ยวกับอะไรครับพี่
พายหนุ่มเสกครับ
ผมบน เรื่อง รักษาพ่อกับแม่ครับตอนนี้พ่อผมเสียไปแล้วเหลือแต่แม่คนเดียวตอนนี้รักษาแม่หาย
ที่บนไว้ก็ว่าจะเอามาเซ่นไหว้ให้กินเนาะ
ตอนนี้เราก็
อันนั้นลึกว่า
อยู่บรรยากาศฝนรินนะครับ
เอ็มลงเซงจุยงกันละ
เรียบร้อยเลยใช่ไหม
ดูนะ
คุณย่าครับ
สวัสดีค่ะ
วัน
เอายกกันทั้งตัว
นี้เรามาทำอะไรครับ
เดี๋ยวมานั่งด้วยกันถือแล้วก็ยก
มาเส้นพระ ครูประกรรมครับ
เซ่นไหว้พระครูประกรรมนะครับ
อธิษฐานก่อนเลยครับอธิษฐานก่อนเลยที่ได้กล่าวอะไรไว้
ที่กล่าวไว้บอกว่าน่ะ
ที่ได้บน
ขอ บนไว้
วันนี้ก็ลูกหลานจะมาแก้บน ตามความเชื่อที่ลูกหลานได้บนเอาไว้เนาะ ครับก็ อธิษฐานตามนั่นเลย
เดี๋ยวไปทุบอยู่เนี่ย
ไม่ทุกยังนะ
ทุบไปก็ดูกันไปจู้
เอาดึงงอ
ดี
เทียนก็เอง
วันนี้เราก็จะมาเล่นใช่ไหมวันนี้เราก็มาเซ่นไหว้พระครูประกรรมนะครับ
ปลามันทุบขึ้นมาที่โลกเลย
ถือเลยครับ สาธุสาธุสาธุเนี่ยสาธุเด้อลูกทอประกรรมตัวประกรรมมือเนี่ย พระครูประกรรมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานอยู่ในอาณาจักรบริเวณแห่งนี้ วันนี้ลูกหลานได้กล่าวได้ เขาเรียกอะไรนะได้บนไว้เนาะวันนี้ลูกหลานได้มา ได้ประสบความสำเร็จที่ลูกหลานได้บนแก้บนเราไว้แล้ววันนี้ลูกหลานก็จะมาแก้บนนะครับก็ขอบารมีพระครูประกรรมปกปักรักษาคุ้มครองขอให้มีโชคมีลาภขอให้มีโชคมีชัย ขอให้สุขภาพแข็งแรงทั้งครอบครัวเด้อจะทำอะไรจะเดินทางไปไหน ก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยานอันตรายทั้งหลายทั้งปวงให้ได้รับความสะดวกสบายตลอดทุกเส้นทางเด้อสาธุสาธุสาธุเด้อลูกทำคำต้นคำโอ้ย น่าตับเรื่องตะมอบนั่นนะ
นี่คือของที่เราเซ่นไหว้พระครูประกรรมนะครับ
กันอ้อนร้อยไอ้บิ๊กตัวร้อนไหน
กันอ่อนไง เรากันอ่อนนะเฮ้ยเราต้องห่วงเรา เราดินยังเอ้ย
ดับลูกเก็บรู้
ป่วยแค่ไหนบอ
ที่ใหญ่ตัวใหญ่ด้วย
ป่วยแค่ไหนบอเนาะ
ที่นาเวีย
อันนี้คุณพ่อก็ กำลังจุดธูปเทียนนะครับ
เออแต่
กลัวเลย
ยูทูบเบอร์
จุดเสร็จแล้วนะครับ
เราก็มาเกิด
เออได้
สมมติไอ้นคร ผมช่วยหนึ่ง
โอ้ตอนนี้เนี่ยว่ากล่องทำไมมันเต้นไปเต้นมาเนาะ
มัน ไม่รู้เดี๋ยว
สาธุสาธุสาธุเด้ อเนี่ยหนูทบกรรมตรวจมากหนูทบประกรรมตรวจประกรรม ตรวจมาสุกตรวจมาหมี่ตรวจมาปลามาแก้วมาหนุ่ยมามามามักมามามาเถอมาเจียงกุบายเจียงกำลุงเจียงธรรมะสดัมมาเสดียงธรรมะมะมาจ้า
ตอนนี้คุณพ่อก็ไม่ตอนนี้คุณพ่อของคุณปู่ก็
ตั้งประกำรวมกำสุประกำแซ่ตั้งจะตีจะฐานตั้งจะบ้านจะเมืองจะป่าจะเขาจะน้องเขาบึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พิฐานในอาณาจักรบริเวณแห่งนี้
ทำพิธีนะครับ
ลูกหลานที่ได้ มาบนไว้ลูกหลานก็ประสบความ
บนบานศาลกล่าว
บนบานสารกล่าวไว้ลูกหลานก็ประสบความสำเร็จแล้วตอนนี้ ก็มาให้ศีลให้พรเด้อเรายิงเราเต้นแล้วก็เชิญเด้ออยู่จ้าจังหวัดอย่างกวาดของเจ้าได้เสน่ห์อุดมสมพรอ่อนเนาเด้อ อันนวลอยเจนสมประกอบทุกสิ่งทุกอย่างได้ย้อนกัดบนขัดย้อนกัดบนควงเด้อเท่าเอ้ยจิตนากันระบายระเบิดเด้อ อ่ะหมอเจียงกูบายเจียงตั้งเตรียโอ้ยกูปนาเชิญเด้อในจุจาจังหวัดเด้อในเรายิงแล้วเตแล้วก็เชิญเด้อในจุจาจังหวัด จุปกปักรักษาคุ้มครองอะไรเนี่ยประคูประกำเอ้ยจีบนาการโซนเสียตนแม่ตนดูแลตนสมสารเนาะเด้อ ย้อนกัดบนขัดย้อนกัดบนควงวลอยจีนสมประกอบทุกสิ่งทุกอย่างได้จีบนากันระบายระบือจีบนากันระบือลือซา จีบนากันชนะหมู่ชนะคณะชนะศัตรูชนะมันอ่ะมักบลองมักบลองมักน้ำส้มน้ำหวานเชิญเด้อจุจาจังหวัดจังหวัดของเจ้าเด้อเนี่ยคุ้มครองเด้อ มาจากไหนเนาะเนี่ยเนาะ
อ่า
ราชบุรี
ราชบุรีครับ
โอ้เนี่ยตัวจูโรลัดบุรีตัวไหนหนูเท้าแนวแม่นจูแปะตัวไหนได้หนูทวดโอ้ย อันโชคอันชัยอันเซนอันปอนอันระบายระบือได้วาลอยเจในสมประกอบที่ทุกสิ่งทุกอย่างเด้อ ย้อนกัดบอลขัดย้อนกัดบอลควงได้นะวอลอยเจนะฮจนาเบียดนาจังไห้จีบนายจีบนายอนุทพระครูประกำ แล้วสมซาเนาเด้อพระครูประกำเอ้ยเนี่ย สร้างแต่คุณงามความดีอ่อนเนาว่าลอยเจอนเนาสมประกอบทุกสิ่งทุกอย่างขนาดอากวงไห้นะดงจุตน นะบุญบะบุญบอลดอกอนเนาดงจูจูสมนาคุณพระครูประกำนุทาประกำตรวจประกำบะไปมาประกำหลวงประกำสุประกำแซ่ บะไปมา มอมะมอจ้าตั้งเครื่องเฮ้ยบรรณาบรรณายตั้งเกลี้ยเนาะบุญบะบุญบอลดอแล้วจะได้เนาะจอนจานไว้แล้วก็อันถกอันชัยอันเส้นอันพ้นเนาะดูเนี่ยอ่ะไว้แล้วไว้เชิญจ้าแล้วจ้าตื่นดูเขาโอ้ย ปกปักรักษาคุ้มครองเราด้วยเนี่ย อันนั้นก็แต่จบก็แต่ใจก็แต่ความสุขความเจริญเราสุขภาพแข็งแรงได้กินครอบครัวเราด้วย
ตอนนี้คือ คุณปู่ก็กำลังเส้นนะครับ
กิมวงศาคณาญาติเราโอ้ยอ่ะ ไว้แล้วไว้เชิญจ้าแล้วจ้าตื่นด้วยเนี่ยเราต้มซาก่อนเจ้าไปบุญปลอเสาะด้วย ที่บรรณากันระบายระบือด้วยเนี่ยประคูประกำในศักดิ์สิทธิ์แท้ๆได้เนี่ย นบะนบอนดอคณะรักษาหนุรักษาแม่เนาเชียวแล้วแสดงกันจูสมนาคุณนจอนจ่าอ่อนง่อย ก็ปกปักรักษาคุ้มครองเนาเด้อที่บรรณากันระบายระบือเด้อสมซาได้ กัดชื่อเสียงโด่งดังที่ทั่วโลกเลยได้คงไงเนี่ยเป็นธรรมดาได้ ประครูประกำเนี่ยโอ้ยศักดิ์สิทธิ์คลังน้ำเฮ้ยเนี่ยปกปักรักษาคุ้มครองทางกวนเจ้ากวนตะเนตังเทรียเฮ้ย ก่อนเจ้ากวนบริเวณเลาะเนี่ยกวนบนสุกกวนแซ่กวนนาบันไดก่อนประครูประกำสมซาคุ้มครองก่อนเจ้าเด้อโรคภัยไข้เจ็บย้อนจะเบียดเบียนก่อนเจ้าเด้อถ้าบ่เฮียนบ่ เจียง่ายง่ายเด้อ จ้าแล้วจ้าเตือนแน่ๆว่าลอยเจกันในสมประกอบจีเฮ้ยย้อนใน ลิงกัดบอลขัดย้อนลิงกัดบอลควงว่าจีนาเจไก ชนะหมูชนะคณะเนาชนะศัตรูชนะมาร เจนเชบะชนะระปอลคุ้มครองกันเจ้าเด้อปะกูเอ้ยปะกูประกำเอ้ยคุ้มครองเด้อ ก่อนเจ้ากลัวปลาลอดแน่ก็ตั้งป่วยตาเจียงตั้งทรัพย์สินสริงคลานทุกสิ่งทุกอย่างอ่อนประคูประกำคุ้มครองอ่อนประคูประกำเสริมอ่อนก้อนอ่อนเจ้าเจียนบืนจูเรื่อยๆกัดเจียงกันกับอะไรก่อนกัดเจียงตัวกับกัดปลอ ว่าลอยจะไงสมประกอบทุกสิ่งทุกอย่างเด้อ อาสาธุนุธรรมกรรมโอ้เนี่ยงอยแล้วงอยเตือนจานแล้วจานเตือนจานไปเจอจานไปจูนจานครบตลบอันตัว จ้างไว้ไปเจอแล้วอันโชคอันชัยอันเต้นอันพรก่อนจานบุญเจ้าว่ากตาการอันมั่งมีสีสุขอันเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าจีทั้งมาเน ทั้งหน้าที่การงานทั้งชีวิตครอบครัวทั้งนี่ทุกสิ่งทุกอย่างเฮ้ยว่าลอยจะกันสมประกอบเด้อในอาณาจิกาจิกายก็ว่าลอยจะกันระบายระเบือให้ประสบความสำเร็จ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 ทุกสิ่งทุกอย่างเด้อ
นี่คุณปู่ก็กำลังเส้นนะครับ
สาธุ
สีกลางเข้า
ปู่ครับเสร็จเส้นเสร็จยังครับ คุณปู่
ครับ
ตอนนี้คุณปู่กำลังจะให้พระครูประกรรม
สูบยาเส้น
สูบยาเส้นนะครับ ไม่รู้เลยครับ
พิธีกรของเรา สัญญาณไม่ดีเลยโอ้วันนี้เป็นโอ้วันนี้ไฟดับ สัญญาณไม่ค่อยดีนะคะ อยู่บ้านเราไงเนี่ยหรอมืดโทรไปโตมังเราเป็นเราหน่วยนะ
อ่ะสาธุสาธุสาธุเด้อเนี่ยทำกรรมตัวประกรรมเมื่อเจ้างับเจลากลาวยิงลาวเต้
ไฟดับ
ตบยาจามลูกบอลกวตีเลยเสน่ห์คุ้มครองกันเจ้าเด้อ
โอ้วันนี้ต้องขออภัยค่ะไฟดับนะคะ ที่บ้านก็ไฟดับนะที่มาเป็นก็
มาถึงบ้านนะครับควานเต้ยหุงข้าวไว้ไอ้ข้าวอันนั้นพอดี
คือเต็มหม้อนั่นแหละไม่สุก
เต็มหม้ออยู่นั่นแหละ
หงหนึ่งหม้อได้สองหม้อ
ไอ้ถ้ามันสุกมันไม่สุกมันจะดี
นั่นแหละมันได้เยอะกว่าเก่าเนาะ
เตาแก๊ส
หนึ่งหม้อได้สองหม้อ
พระครูประกรรมนะครับ ใหญ่มาก เป็นไงครับคุณย่า
อะไรลูก
พระครูประกรรมใหญ่ไหมครับ
ใหญ่
สร้างกี่ปีนี่
นะกินแปลงเราไง
อย่าจำรู้ว่าก็สุกเบะเลยนะเป็นเขา ต่ำ
นะครับสร้างกี่ปีนี่พระครูประกรรม
มันสร้างกี่ปีไม่จำไม่ได้นะ2-3 ปีนี่เอง
ในครั้งนะ
สวัสดีค่ะพี่พาเส้นอะไรล่ะคะพอดีหนูเพิ่งเข้ามาอ๋อคุณโมมีนี่ค่ะคุณ
รองกันเจ้าเด้อเอาเอ้ย
เส้นพระครูประกรรม
FC นะคะบนไว้นะคะก็เลย มาเส้นนะคะ
เติมผ้าอะไรว่าอะไรเนาะ
กับยางกับยาง คุณปู่ดูคางไก่แล้วหมูไปดูคางไก่ เสียงไทยคางไก่นะครับ
เดี๋ยวเราจะพา ไปดูคางไก่ คางไก่สวยไหมครับคุณปู่
อะไรนะ
สุดยอดครับสวยมากเลยโอ้โห
เออต้องไปแช่
แต่เงินล้านเงินหมื่นเงินแสน
ร่างกายสวยมาก
คางไก่สวยมากครับนี่
โค้งสวยมากเลย
ทำกิจการใดก็ เฮงเฮงรวยๆตลอด
พึ่ง
ไอ้
ขนมอ่ะ
เพลงอีกทีนะเก็บเอาขึ้นมา
เราจิ้ม ทำงัว
โอ้สวยอยู่ ยาว
พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ท้าวกังหันมานี่จะพึ่งพาอาศัยหลัก
อืม
หลักก็คือ เป็นญาติผู้ใหญ่หรือเป็นพ่อเป็นแม่ตัวกลางดูตัวกลาง ถ้าเป็นช้าง ก็จะอาศัยเพื่อน
อืม
<laughs> อันนี้เสียงทายตามขางไก่ แต่ก็สวย
ชานหมูแบนดูแล้วเป็นยังไง
สุดยอด
สุดยอด
เยอะเลยจานมูเบรน
จันเบรนจันเบรน
เอากี่นาทีดีก่อน
มีได้กี่นาทีแล้วครับ
10
อย่างนั้นเดี๋ยวก็เสร็จก็ปิดช่องเลยปิดเลยครับปิดคลิปเลยเดี๋ยวก่อน
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย อย่าตรงเลยซาโดะเลย
หนูว่าจะกินน้ำตรงเอง
โอ้น้ำตรงซื้อมาเผื่อไว้อยู่
น้ำตรงซื้อมาให้สีอยู่
คิดว่ายังไงก็ต้องหิวนะ
โอ้โห
อะไรชี้เอาหมด
เมื่อกี้กล้องมันดังตึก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 
ฮะ
ไอ้นี่ไง ไม้กันสั่น
หายไอตัวใช้ได้มันหายมันหายไปไหน
จะเอเซอร์ไว้เจ้า
เด้ มาแล้วก็เอง
Kira siคิวเยอะ แต่ละมั่ง
ครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในการ เซ่นไหว้
กินได้ครับเสร็จแล้วกินได้ครับ
พระครูประกาม นี่ครับ
บริวาร
เขาไม่ให้กินปากไอ้นี่นะ
เดี๋ยวจะไปให้กินอยู่บ้านเลยแหละ
ครับยังไงก็ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบารมีพระครูประกรรมปกปักรักษาคุ้มครองนะครับพ่อพ่อแม่แม่ พี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านทุกคนนะครับขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับไม่เจ็บไม่จนไม่เจ็บไม่ไข้ ไม่ว่าจะเดินทางไปแห่งหนตำบลใดนะครับก็ขอได้รับความสะดวกสบายแล้วก็ปลอดภัยตลอดทุกเส้นทางครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณมากครับสวัสดีครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม